สวัสดีครับผมน้องพุ่มครับผมมาครับมามือนี่สิพามากินเนี่ยครับผมบักม่วงครับผมมือนี้ครับส้มแขวดีขนาดครับผมแดดฮ้อนๆเปรี้ยงๆทีครับผมมือนี้ฮ้อนครับฮ้อนเนี่ยสมพ่อครับผมฝนสิตกครับผมแต่วางหันได้ยินฟ้าฮ้องมาแล้วล่ะครับผมแต่ก็ยังแดดเปรี้ยงๆคือเก่าครับผมแดดเปรี้ยงๆแบบนี้ต้องจัดแนวส้มๆครับผมบักม่วงครับพี่ พี่นะ พูดนะ เออแซ่บๆกันครับผมกับแจ่วเนี่ยครับรสเด็ดครับผมนี่แจ่วใส่กะปิครับผมนี่กะปิเอครับผมเป็นก้อนอยู่นี่ป้าแซ่บๆโดนนี่คุยเอาตุยตุยโอ้ยคือแซ่บครับ บอกแล้วน้ำลายแตกครับผมมาเด้อครับแซ่บๆกันกับน้องพุ่มครับผมมื้อนี้ครับผมเนี่ยครับผมใส่หัวหอมครับผมหอมแดงครับนี่ นะครับคำแรกคำใหญ่ๆไปโลดครับ อืม อืมมึงเนี่ย เพีย มาครับแซ่บๆครับ อืม อืม โอ้ย คืออยู่ครับผม แซ่บขนาด บรรยากาศจริงๆเดี๋ยวของส้มๆเปรี้ยวๆสุดยอดครับขนาดครับ ครับ อืม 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 โอ้ย สุดยอดเลยครับผมเด็บแซ่บขนาดครับ อืม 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 ม่วงกับแซ่บครับผมแจ่วกับสุดยอดเลย แกนม่วงครับ ม่วงเป็นแกนเนี่ยครับเนี่ย เบิ่งดิ อืม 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 กินในภาษาใจครับ อืม ครับ อืม อืม โอ้ยเหี้ย อืม อืม อิ่มมาแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้น้องภูมินะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับมาเด้อครับผมส้มแขวนกันกับน้องภูมิครับเนี่ยครับผมบักม่วงกับแจ่วบักม่วงแซ่บๆครับผม